อ๋อตกใจ
ไปขายที่อื่น
ได้ได้พี่ได้พี่
วันหลังเจอกูนะ
เออพี่
โอ้โห ทำไมมึงอยากคุยกับกูจังไปไปไปที่อื่นไป
พี่ครับลูกอมไหมครับทิชชู่ไหมครับ
ไม่เอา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 
ลูกอมไหมครับทิชชู่ไหมครับ
ไม่เอาเราหรือเกินไปแล้ว
ไม่ได้เล้าเหลือครับ
มึงเห็นเสื้อพี่ไหมเนี่ย
ก็สะอาดดีครับ
มานี่ดิ
โวยแล้วโดนแล้ว
พี่ทำอะไรผมครับ
ออกมาดิมึงจะดื้อทำไมขืนทำไมเนี่ย
ไม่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 แต่จริงๆไม่ขืนแล้วครับ
มึงทำไม
พี่ทำไมง้างมันแรงขนาดนี้ครับ
ที่ทำงานกัดเหงื่อมันออกทั้งวัน
คิดว่าเป็นแค่ข่าวลือ มันมีจริงฮะ ครับ
น้องทะลึ่งกับพี่
ก็ขอขายแป๊บเดียวครับ
น้องทะลึ่งกับพี่เหรอ เขาไม่เอา เขาไม่เอา
ครับ
ไม่ไม่ออกไปขายข้างนอก
ก็ก็ก็พี่ไม่พี่ไปซื้อไม่เป็นไรครับ
มึงอยากโดนเหรอ รอพี่แป๊บ
พี่พี่